สวัสดีจ้ามาอยู่กับผมนะครับบีมพิรวัตรเหมือนเดิมในวันนี้ เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่ามาขอนแก่นเนาะมาเยี่ยมย่ามาเยี่ยมญาติของเรานะครับทีนี้ต่อจาก คลิปนั้นมา อิหยังก็มาเฮ็ดหยังก็ เก็บถั่วป่ะเก็บถั่วอย่างเขาเรียกถั่วอย่างแม่
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวนะครับมาเก็บถั่วฝักยาว
แล้ว
คลิปนี้มีผู้ร่วมนะครับก็จะมีมาต่อฟัน สวัสดีกล้องหน่อยเลย
ตัวฝึกยาวตัวแล้วครับ
สวัสดีครับ อันนี้ท่อฟันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้มาวินโอ้ย สองคนนี้ก็ เป็นหลานเป็นลูกของน้านะครับเป็นหลานผมนี่แหละ ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ก็ แรงๆแล้วละแดดเช้าแล้วกับหมอกับการมาทงมาหน้านี่ละ จังใดผู้ที่เขามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยว ก็สิอัปเดตเรื่อยๆละอย่าลืมกดนะครับฝากด้วยนะครับไป จังใดตอนนี้เราไป เก็บถั่วกันเนาะท่อฟัน ไป บรรยากาศดีอยู่เด้แต่ว่าฮ้อน ไปนิดนึง ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าของป่าเนาะอยู่ ห่างจากโรงน้ำ เดี๋ยวถ่ายจากคลิปที่แล้วมานิดนึง นะครับ โอ้ยแดดร้อนว่ะพอเห็นเอาออก ร้อนไหมทอฝัน อาวิน อันนี้ เอาไว้เก็บตัวฝักยาวอย่างนี้ฮะ
ระวังหนอนนะ มันไม่มีหนอนหรอกเราฝักเราเก็บฝักยาวมันได้หนอน
โอ้ ตอนนี้อัน ง่ายผมสองคนพากันเอื้อนแล้วล่ะ เอาย่างกัน
ทำไม พี่บีไม่ได้เยอะเลยนะ
เอ้ยเดินผิดเลน โอ้ตัวสูงใหญ่มันก็หลอดยากคือกัน ไป
เก็บ ตัวฝักยาว
เก็บทุกอันเลยบ่
เก็บบางอันที่มันโตๆนี่ไงของมัน
ใช้ได้ไหม
เอาตัวแล้ว
เอามา
นี่ไงของ
อันนี้แหละกันอยู่กับยังกับยายหลุนกับยายออดคือเก่านะ
เอาไหม
เอาสวัสดีค่ะเอาอันนี้ยายลำดวนเอาอันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
ยายออดนะครับ ที่ผมนี่แหละ
ตัว วันนี้มีบองโซ่แล้วสบายใจมากๆเลย
ยังไม่ได้เดินหรอก
พาแม่มาเบิ่งมันดกครับ
ใส่ดินน้ำบริสุทธิ์ใส่น้ำ
อย่าดึงผู้ชายเก็บนะ
ยายผู้อยู่เบื้องหลังหามท้ายข้างหน้า
อย่าดึง
ท้ายข้างหลัง
เอาคลิปไปก็สิได้เบิ่งเอาบัดนี้
แล้วสิงบกิน แค่บดาหน่อย ไม่เป็นไรครับหยุดครับครับครับหยุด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 ได้แล้ว
เอาเรียน เก็บแล้ว ห้อง ไปก่อนไง
มันเยอะจะตายจะไปแย่งมันทำไม
โอ้เนี่ยมัน ปาด
เขาไปนั่นสิมีบักแตงมีบักแตงโม่บักแตงไทย
เออ
อันนี้ก็บักทั่ว ไปเท่านั้นกับป้าบักอือบักฟักทองป้าอย่างให้
ตัว ปาด
ป้าอย่างหน้าป้ากล้วย
เออ
ป้าข้าวโพดป้าบักทั่วดิน
สวนเฮารวมแล้วหลายไร่บ่นี่จักไร่นี่
มันเกี่ยว 40
ปาด40โอ้ย
อย่าร้องนะลูกอย่าร้องนะคะ
บรรยากาศเย็นๆวันมาฆบูชา
อย่าร้อง
โอ้ยบ่ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังดอกคาเก็บแต่ถั่วนี่
ยายหอมหวน จ๋า ยายผู้อยู่เบื้องหลังอย่าถ่ายข้างหน้าก็แล้วกัน
เอาจังไหน
กำลังเก็บถั่วสนุกดูค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลังอันหันหน้าใส่กล้องยกทั่วก็ยังดี
มีความสุขหลายเลยเก็บบักถั่ว
เอาฝันร้อนไหม ไปเฮ็ดอีหยังน้องคือร้องไห้หึ
ที่เก็บถั่ว
เย็บเต้นสักหินเลย
เอ้ยเฮ็ดน้องชายร้องไห้เนาะ
มาวินมันอวดแล้วลูกมันอวดแล้ว มันให้เด้ให้ง่าย
ป๊าด แดดคักเด้อ
เดี๋ยวเขาอีหลีเด้เนาะ
หลานไปน้องไปเช่าหุ่มนั่นล่ะใช่เดี๋ยวไป
จังน้อยแดดก็อ่อนแล้วล่ะ
จากยืนผิวแหล่ๆอยู่สิบ่ดำเลยบ่
เอาแบบกันไปกี่นี้ก็เอาบักทั่วใส่กระตาไพ่ไปตาหนึ่ง เดี๋ยวจะให้แต่บักทั่วหลายๆด้วยสั่งข้าวด้วยลูก
อืม
เต็มอยู่ห้องเต็มกัน สั่งข้าวตัวเต็มแล้วครับ อันนั้นเต็มกันเต็มกัน
อืม
บักลายญาตินี่ก้านบักยอดบักทั่วกับบ้าน
ได้ละ3ชุดเออ
ต้นดินนั่นล่ะ
เอา
หาม่านเชี่ยบักทั่วได้ ไม่ใช่
ได้ไปไสต่ออีกบ่นี่แม่
เออเขาอยู่แถวๆนี้แหละ
เหยียบแล้วหนู
ผักคือขายปลาบงปลามัน
มาวินได้กี่ใบกี่ลูกแล้ว
เดียวแล้วอีก
เอ้าทำไมไม่เก็บเร็วๆ
ได้เยอะอยู่
เก่งได้เป็นตำไปเลย
บรรยากาศดีอยู่นะแต่ว่า
ค่อยๆมันหมุน
แดดร้อนไปหน่อยโอ้ แม่นยกหน้าหน้านี่ไปอยู่ประเทศอังกฤษคือสิดีอยู่ จั่งบ่ร้อน
โอ้ยได้กันยกไปเนี่ย
<laughs>
โอ้แพง
พี่เมย์เหยียบพี่บีมเหยียบอ่ะ
ฮะ
พี่บีมเหยียบไปแล้ว
เหยียบอะไร
เนี่ยมัน
ยาย ขอคำแนะนำในการปลูกถั่วฝักยาวหน่อย
โอ้ย
เอาแบบย่อๆสั้นๆไหม
โอ้ยปลูกง่ายๆมื้อนี่ อ่ะวิธีปลูกสิ
เอาวิธี แมน
ก็ขุดหลุมแค่นิดเดียวก็เอาเม็ดหย่อนลงไปแล้วก็สวมเหยียบแค่นี้แหละง่ายๆไม่ค่ะไม่ได้รดค่ะ
มันต้องรดน้ำป่ะ ก็มันสิงอกเองวะติ
ค่ะ
ใช้เวลาจักเดือนน่ะแปลว่าเอาเก็บแบบเอาไปกินเอาไปขายได้
เอายักแล้วปลูกลืมข้าวเนาะ
เอา
ไม่เกิน3 เดือนหรอก2 เดือน
<laughs> บ่เกิน3 เดือน 2 เดือน
ก็ได้แล้ว
เออยายก็ปลูกซิมๆไปสิไหม
ยายทำไมยาย
ขึ้นประมาณศอกประมาณแขนนี่ก็
แบบเนื้อแง่ๆหยัง
เอาไม้มาสักครั้ง <laughs> เอา จังไหนบินสิเอาไปได้บ่โดยที่วันบ่เฮียนี่
ไหน โอ้
ดิน
ได้เยอะเลยลูกได้เยอะ
ไอ้โคตรหนักเลยว่ะเดี๋ยวมันต้องค่อยๆยก เมื่อนี่เฮามาเก็บตัวกันบ่ได้มีหยังมากมายแบบว่า มาถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่งจากที่แบบว่าอยู่ที่ในอุดรอยู่ที่ในเมือง อยู่กับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็สิเปลี่ยน มาอยู่นอกเมืองบ้าง <laughs> เราฝัน อยู่ชั้นป.ไหนแล้วคะ
ป.1ค่ะจะขึ้นป.2
ป.1 จะขึ้นป.2
โอ้ยเข้าตา
อะไร
เข้าตา
นะ อะไรเข้าตา
ดิน
เอาไปล้างน้ำก่อนเร็ว <laughs> ล้างน้ำดู เอาละครับเข้าสู่ช่วงท้ายของคลิปแล้วก็ตามที่เห็นละมื้อนี้มาเป็นคลิปที่แบบว่าพามาเก็บถั่วซื่อๆชมบรรยากาศทุ่งนาของผมนี่ล่ะของตาของผมจังได๋คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าไลฟ์สไตล์บ้านนา บ้านนาอะไรแบบนี้ จากที่ว่าอยู่ในเมืองก็มาอยู่ข้างนอกแบบนี้เลยนะครับจังไดก็คลิปนี้อย่าลืมฝากว่ากดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจริงๆนะครับที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ต่อไปแล้วก็ อย่าลืมฝากกดแชร์นำ <laughs> ที่สำคัญเลยกดแชร์นำยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่นะครับ ยังไงก็คลิปนี้สวัสดีครับ
จะโลเลยเนี่ยกองขึ้นเนี่ย